สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Fit Food แล้วก็ส้มโอนะคะ เมนูวันนี้เราจะมาทำของว่างจากแครอทค่ะ เมนูเบบี้แครอทนึ่งค่ะ วันนี้ส้มโอก็มีเบบี้แครอทนะคะ หรือว่าแครอทจิ๋วค่ะ เป็นแครอทขนาดเล็กนะคะ มีประโยชน์มากมาย มีสารเบต้าแคโรทีนที่สูงมากค่ะ โดยเฉพาะบริเวณเปลือก ซึ่งจะสามารถเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ได้สูง แล้วก็ยังมีวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง นะคะ ช่วยทำให้ร่างกายมีภูมิต้านทาน ช่วยป้องกันโรคหวัดค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง ช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใส แล้วก็ยังช่วยบำรุงสายตาได้ดีทีเดียวค่ะ วิธีการกินเบบี้แครอทเราก็จะล้างให้สะอาด แล้วก็สามารถกินได้ทั้งเปลือกเลยค่ะ และในวันนี้ส้มโอก็จะนำมานึ่งนะคะ ได้อีกรสชาติหนึ่งของการทานแครอทค่ะ โดยใช้หม้อนึ่งไฟฟ้า Cuztomo นะคะ เป็นหม้อนึ่งสองชั้นนะคะ ความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะ เป็นแบบอเนกประสงค์ สามารถทำได้ทั้งอุ่นอาหาร นึ่ง ต้ม หรือเป็นกระทะไฟฟ้าก็ได้ค่ะ ด้านในเคลือบเซรามิกด้วยนะคะ ทำให้ไม่ติดกระทะค่ะ สามารถปรับความร้อนได้สองระดับนะคะ แล้วก็วัสดุด้านนอกจะเป็นฉนวนสองชั้นค่ะ สามารถสัมผัสได้ในขณะที่เราทำอาหารนะคะ เริ่มต้นใช้งานเราก็จะต่อสายไฟเข้ากับช่องเสียบให้แน่นๆค่ะ เปิดฝาหม้อแล้วก็เติมน้ำเข้าไป โดยห้ามเติมเกินระดับสูงสุดแม็กค่ะ กดสวิตช์ไปที่ตำแหน่งโลนะคะ เพื่อจะตั้งความร้อนได้ที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ค่ะ หรือว่าถ้าจะใช้ไฟแรงขึ้นก็กดไปที่ High ก็จะได้ความร้อนที่ เจ็ดร้อย วัตต์ค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดฝา แล้วก็ต้มไปตามเวลาที่เราต้องการค่ะ ซึ่งวันนี้ส้มโอก็จะนำมานึ่งแครอทนะคะ ก็จะวางถาดนึ่งไว้ด้านบนหม้อค่ะ แล้วก็ใส่แครอทลงไป ปิดฝาหม้อนะคะ ใช้เวลานึ่งประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ เราก็จะได้แครอทนึ่งที่สุกพร้อมรับประทานนะคะ กดสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง off ค่ะ เมื่อต้องการหยุดใช้งาน ถอดปลั๊กออกทุกครั้งหลังใช้เสร็จค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เครื่องเย็นก่อน แล้วค่อยทำความสะอาดนะคะ เมนูแครอทนึ่งของว่างวันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ แครอทพอเรานำไปนึ่งก็จะให้รสชาติที่หวานนะคะ อร่อยมากค่ะ ทานเล่นได้สบายๆเลยค่ะ หรือจะกินแทนข้าวก็ได้นะคะ เป็นเมนูลดน้ำหนักสำหรับคนรักสุขภาพ ยังไงลองนำทานกันดูนะคะ และฝากติดตามเมนูใหม่ๆของช่อง Fit Food ด้วยนะคะ ครัวเล็กๆที่บ้านทำทานง่ายๆ by Fit Food ขอบคุณมากค่ะ